สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมสังคม ทรานสมิชชั่นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับในส่วนของตัว ROHDE&SCHWARZ นะครับ ในรุ่นของตัว Universal Radio Communication Tester CMU สองร้อย นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า CMU สองร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้ก็จะมีฟังก์ชันในการใช้งานเยอะพอสมควรนะครับ ในฟังก์ชันนี้ที่ผมจะอธิบายนะครับ ผมก็จะมาอธิบายวิธีการใช้งานแล้วก็setting เบื้องต้นนะครับ ในส่วนของตัว TX Mode กับ RX Mode นะครับ โดยที่หน้าจอของคุณผู้ชมนะครับ เราก็จะเห็นว่าเมนูนะครับ เมนูแรกหลังจากที่เรากดคำว่าเมนูขึ้นมา เราก็จะเห็นฟังก์ชันแรกเลยก็คือ Base Function นะครับ แล้วก็มี สามจี ตัวที่ สอง แล้วก็จะมี Amp Mode นะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่ผมจะมาอธิบายนั่นก็คือเป็น Amp MS นะครับ อันนี้ก็คือเราหมุน Rotary Dial นะครับ แล้วก็ที่เอาไว้ที่ Amp MS นะครับ จากนั้นกดลูกศรนะครับ ก็คือ cursor ตัวนี้เลือก None นะครับ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้ง เราก็จะเห็นว่าฟังก์ชันนะครับ ตัวแรกเลย เราก็จะเห็นว่าในหัวข้อที่มันเขียนว่า Analyzer Generator TX Test TX AF นะครับ RX Test R AF Analyzer นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Sensitivity นะครับ ตัวแรกเลยที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือในส่วนของตัว Sensitivity นะครับ ฉะนั้นผมจะเลือก RX Test นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ในส่วนของ Sensitivity นะครับ Enter หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าในส่วนของตัว Amp นะครับ RX Test นะครับ เราก็จะมาในหน้าต่างนี้ ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นการ setting ของเครื่องครั้งสุดท้ายที่ก่อนที่เราปิดเครื่องมันก็จะจำค่าไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากการ reset นะครับ โดยที่เราปุ่ม reset หนึ่งครั้ง เพื่อจะ Factory นะครับ เพื่อจะลบค่าทั้งหมดนะครับ กด reset และตอบ yes นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ reset แล้วนะครับ กลับมาหน้าสุดท้ายที่เราเปิดเครื่องไว้นั่นก็คือในส่วนของตัว RX Test นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับอันดับอันดับแรกนะครับสำหรับตัว RX Test เองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการทดสอบนะครับ เราจะต้องรู้ความถี่ก่อน ในตัวอย่างนี้ผมก็จะ setting เครื่องมือนะครับ Universal Radio Communication Tester CMU สองร้อย ไว้ที่ความถี่ หนึ่ง ร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งผมก็จะทำการทดสอบที่ความถี่ย่านวิทยุสมัครเล่นนะครับ โดยการไปที่ อาร์ เอฟ Gen นะครับ อาร์ เอฟ Gen นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวเวลาเรา Factory มา มันจะอยู่ที่ความถี่ แปดร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เราก็จะใส่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เข้าไปนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกนะครับ จากนั้นนะครับ ที่หน้าจอเขาจะถามว่าอันนี้มันนอกเหนือจากความถี่ที่เครื่องสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ซึ่งเครื่องมันก็จะให้เลือกเป็นความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าเก้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเราจะต้องเลื่อนเคอร์เซอร์ไปตอบที่ accept นะครับแล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ความถี่ของเราก็จะเป็นความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับ ซึ่งจะไม่เป็นความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็อันนี้ก็หลายท่านเกิดความสงสัยนะครับ โดยที่ตัว ซี เอ็ม ยู สองร้อย เองก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของตัว Frequency Offset ให้นะครับ ตอนนี้มันเป็น หนึ่งสี่สี่เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ผมก็จะใส่ Offset ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์นะครับ เพื่อที่จะให้ Offset ตรงนี้มันไปบวกกับ หนึ่งสี่สี่เก้าเก้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์พอดีนะครับ โดยที่เรากด Enter หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ Offset ก็ใส่เข้าไปแล้วจะเป็นบวก หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์นะครับ จากนั้นเราก็ on นะครับ สั่ง on ให้เขานะครับ หลังจากที่เรา on เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปเลือกที่ เอ เอฟ Modulate Gen นะครับ ฟังก์ชันนี้ ซึ่งเราจะต้อง on เอ เอฟ Gen ก่อนนะครับ โดยที่กดคำว่า on นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นปุ่ม มันเป็นตัวหนังสือสีเขียวขึ้นนะครับ ตอนนี้ on ละ ต่อไปเราก็ต้อง setting ในเรื่องของตัว เอ เอฟ Gen นะครับ ซึ่ง frequency ตรงนี้ก็คือหนึ่งกิโลเฮิรตซ์หรือ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ก็หมุนไปที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Mod Gen นะครับ Mod Gen ก็คือถ้าเป็นค่า reset มาก็จะเป็นค่า แปดพัน เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเราจะ setting ที่ สามพันห้าร้อย เฮิรตซ์นะครับ เพราะว่าเราจะทดสอบเครื่องวิทยุสื่อสารนะครับหลังจากที่ผมกด สามพันห้าร้อย เฮิรตซ์ทุกอย่างถูกต้องหมดแล้วนะครับ แต่ว่าตัว Sig Gen ก็ยัง ไอ เอฟ Gen มันก็ยังไม่ทำงานนะครับ ให้เรากดนะครับ ในส่วนของตัว Connect อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็จะตัดมาหน้าที่เราจะต้องเลือก Input นะครับ ซึ่ง ตัวผมเองเลือก อาร์ เอฟ วัน นะครับ เราก็ เลือก อาร์ เอฟ นะครับ เราก็จะเห็นว่าหัวข้อนะครับ อาร์ เอฟ Connector Setup นะครับ ในบรรทัดแรกเขาจะเขียนว่า อาร์ เอฟ out นะครับ แล้วก็ exit out นะครับ แล้วก็ อาร์ เอฟ input แล้วก็ exit attend input นะครับ แล้วเขาก็จะเขียนไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะเลือก อาร์ เอฟ out นะครับ เป็น อาร์ เอฟ วัน นะครับ เลือกช่องที่หนึ่งนะครับ ไฟก็จะขึ้นตัดมาช่องที่หนึ่งทันทีนะครับ หลังจากที่ผมกด enter นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เลือกมาที่ อาร์ เอฟ วัน แล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะกดเมนูกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Connect Control นะครับ ไม่ใช่เมนูนะครับหนึ่งครั้ง นะครับ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้พร้อมใช้งาน เราจะมา on อาร์ เอฟ level นะครับ ก็คือตรงนี้เราจะต้อง on ให้เขาโดยกดปุ่ม อ่า power แล้วก็ on หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ อาร์ เอฟ Signal Gen ก็ gen ออกไปแล้วนะครับ เราก็จะไปดูที่เครื่องวิทยุสื่อสารเป็นรุ่น ICOM ไอ ซี สองพันสาม นะครับ ผมก็จะปรับกล้องขึ้นไปให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ มาที่ในส่วนของตัวเครื่อง ICOM สองพันสาม เราก็จะเห็นว่าตัว S meter ของเขา full scale อยู่นะครับ เนื่องจากว่า level ของมันอยู่ที่ลบห้าสิบ ดี บี อยู่ นะครับ S meter ก็จะ full scale แบบนี้ อันนี้ก็คือวิธีการ setting นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะไปทำการทดสอบแบบ อ่า เรียกว่าเป็น Auto อาร์ เอ็กซ์ Test นะครับ โดยที่ผมกด Sensitivity หนึ่งครั้ง แล้วกด Enter หนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะทำการรันแบบอัตโนมัติให้เรานะครับ ซึ่งค่าที่เรา จะอ่านจะทดสอบก็จะเป็นที่ สิบสอง ดี บี ไซนาดนั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็เราก็จะอ่านได้เท่ากับ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ดี บี เอ็ม ที่ สิบสอง ดี บี ไซนาดนะครับ ถ้าเราจะทดสอบครั้งที่สอง เราก็กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะทำการทดสอบให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่เราสามารถเอารายงานจากช่องนี้นะครับ เอาไปทำ report ครั้งที่สองก็ได้อยู่ที่ลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งที่ สิบสอง ดี บี ไซนาดนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นวิธีการนะครับ ส่วนตัว target ตัวไซนาดนะครับ ซึ่งมันก็จะถูกตั้งไว้ที่ สิบสอง ดี บี นะครับ แล้วก็ตัว error range นะครับ ตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ จริงๆเราก็ปรับมาที่ ศูนย์ ก็ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ถ้าเราจะทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะทำการทดสอบ นะครับ เราก็จะทดสอบอยู่ประมาณ สาม ครั้ง แล้วเราก็จะได้ค่าเรื่องของตัว sensitivity ของเครื่องรับวิทยุยี่ห้อนั้นๆนะครับ ที่เราทดสอบ ตัวนี้ก็จะอ่านได้ที่ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ที่ สิบสองจุดสอง ดี บี ไซนาดอันนี้ก็คือเป็นวิธีการ setting นะครับ basic ในการ setting ของตัว RX Test นะครับ ในส่วนของตัว CMU สองร้อย นะครับ หัวข้อต่อไปเราก็จะไปในโหมดของตัว TX Test ครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเลือกโหมดนะครับ ซึ่งเป็นโหมด TX Mode นะครับ หรือ TX Test นั่นเองครับ โดยกดปุ่มตัวเมนูหนึ่งครั้งนะครับ เราก็เลือกขึ้นไปที่ TX Test นะครับ หลังจากที่เรากด TX Test นะครับ เราก็จะเห็นเมนู choice ลงมานะครับ อย่าง modulation นะครับ แล้วก็จะมี เอ เอฟ level wideband data TX response ว่ากันไปนะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของตัว modulation นะครับ โดยที่เรากด enter นะครับ หรือ rotary dial นะครับ มันก็จะเข้าสู่นะครับ ในส่วนของตัวเมนู TX Test นะครับ ซึ่งเป็น A M TX Test นะครับในเมนูนี้นะครับ บางท่านก็สงสัยนะครับ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าผมทำการรีเซ็ตนะครับ ข้อมูลมันจะหายไหมนะครับ ในฟังก์ชันเดิมที่ผมเคยกรอกไปแล้วนะครับ ต้องตอบอย่างนี้ว่าตัวเลขที่เราเคยกรอกไม่ว่าจะเป็นความถี่ offset หรือ input ที่เราเลือกไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด reset เขาจะตั้งเป็นค่า standard default ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการ reset นะครับ เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ เข้าไป setting ในส่วนของตัว A M TX Test นะครับ กด enter ยืนยันตอบ yes ตอนนี้ Factory เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกที่เราเลือกมาหน้าของ A M TX Test นะครับ เราจะต้องไปที่ Analyzer Setting นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้ก่อนที่เราจะทำการทดสอบนะครับ เราต้องทราบความถี่ก่อนที่เราจะทำการทดสอบในส่วนของ TX Test นะครับ ในตัวอย่างผมทดสอบที่ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งผมก็จะใส่ frequency เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ให้นะครับ เราก็ตอบคำว่า accept เข้าไปนะครับ ยืนยันเข้าไปก่อนนะครับ ว่าเราจะตอบตัวนี้นะครับ อ่า เราจะเอาเราจะเอาความถี่นี้นะครับ ไม่ใช่ตอบนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ไปกรอก offset นะครับ เหมือนเดิมที่ หมื่น นะครับ กด enter ครับ เราก็จะได้ตัว frequency กับ offset มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัว setting ลำดับที่ หนึ่ง นะครับ หลังจากที่เรา reset หรือ factory มานะครับลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาที่ ในส่วนของตัว Connect Control เพื่อที่จะเลือกตัว Input นะครับ จากนั้นเราเลือก อาร์ เอฟ in นะครับ ที่หน้าจอนะครับเราก็จะเห็นว่า อาร์ เอฟ output มันเลือกเป็น port สองอยู่นะครับ แล้วก็ อาร์ เอฟ in ก็เลือกเป็น port สองอยู่นะครับ port สองก็ทนกำลังส่งได้แค่ สอง วัตต์เองนะครับ แต่ อาร์ เอฟ หนึ่ง นี่จะจะทนได้ หกสิบ วัตต์นะครับ ฉะนั้นผมก็จะทำการเลือก อาร์ เอฟ input นะครับ ไปที่ อาร์ เอฟ หนึ่ง หรือ อาร์ เอฟ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเรากด Connect Control หนึ่งครั้ง ก็จะกลับมาที่หน้า แอม TX Test นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากดส่งเลยจะเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราก็ต้องไปดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรากดส่งมันจะเป็นแบบไหนนะครับอ่ะผมกดส่งให้นะครับ ให้ดูปัญหานะครับของตัว CMU สองร้อย นะครับ ผมกด TX เข้าไปนะครับ ปรากฏว่าหน้าจอผมขึ้นคำว่า overload นะครับ connector อาร์ เอฟ หนึ่ง นะครับ อันนี้เกิดจากเราเลือก input นะครับ เป็น manual มันก็จะขึ้นฟ้องคำว่า overload นะครับ at connector อาร์ เอฟ หนึ่ง นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบนี้เราไปที่ analyzer level นะครับ โดยที่เราเลือกตัว อาร์ เอฟ mode นะครับ ซึ่งมันหลังจากที่เรารีเซ็ตไว้มันก็จะเป็นตัว manual อยู่นะครับ ให้เราเลือกโหมด auto นะครับอ่าตอนนี้โหมด auto เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมกด TX อีกหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับว่าที่หน้าจอของผมมันก็สามารถที่จะอ่านในส่วนของตัว RX T อ่า TX test ได้เลยนะครับ เป็นกำลังส่งว่ามัน error ไปเท่าไหร่นะครับนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการป้อน อ่า เอ เอฟ เอ เอฟ out นะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าตัว Deviation Block Control นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องสร้างกล่องขึ้นมานะครับ เป็นกล่อง Deviation แล้วก็ป้อนสัญญาณโทน หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ เข้าไปด้าน Input ของไมค์เพื่อจะทดสอบค่า Deviation ของตัว ICOM สองพันสาม นะครับว่ามีความดังเท่าไหร่ โดยที่ผมก็จะไป Setting นะครับ เอ เอฟ เอ เอฟ Gen นะครับ นั่นก็คือผมก็ต้อง on ให้มันก่อนนะครับ ตอนนี้สั่ง on เอ เอฟ Frequency นะครับ ผมก็จะต้องป้อนเป็นโทน หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ แค่นี้เองนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการกด พี ที ที อีกหนึ่งครั้ง เราก็จะเห็นตัว total peak deviation ทันทีนะครับ ที่ความดังของตัว deviation ของตัว ICOM สองพันสาม นะครับ กด พี ที ที ครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มัน error ไปที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ ลบ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ก็คือ shift ลบนั่นเองนะครับ อันที่อันที่ สอง ก็คือค่า peak นะครับ ก็คือ total peak deviation คือค่าความดังสูงสุดก็อยู่ประมาณสัก สี่จุดหนึ่งสาม กิโลเฮิรตซ์นะครับ ไปอยู่อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะอ่านแบบนี้ ส่วนกำลังส่งมันวัดได้อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ดี บี เอ็ม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวโหมด TX-TEST นะครับ กด พี ที ที อีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่า frequency error นะครับ error ไปจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไปเท่าไหร่นะครับ error ไปอยู่ประมาณสัก shift ลบนะครับ ก็คืออความถี่มัน shift ลบนะครับ ก็คือที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นั่นเอง Carrier frequency error นะครับ แล้วก็ total peak deviation ก็คืออยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสาม กิโลเฮิรตซ์หรือ สี่พันหนึ่งร้อย กิเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเลเวลของตัว <coughs> Carrier Power นะครับ ก็อ่านได้ที่ สามสิบหกจุดห้า ดี บี เอ็ม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ setting เครื่องมือยี่ห้อ ROHDE and Schwarz ในรุ่นของตัว CMU สองร้อย นะครับ ก็มีหลักการใช้งานง่ายๆ อยู่ประมาณเท่านี้เองนะครับสำหรับในโหมดของตัว TX-TEST นะครับ อย่าลืมนะครับในด้านของตัว audio in นะครับ เวลาเราต่อก็จะมี เอ เอฟ in แล้วก็มี เอ เอฟ out นะครับ ซึ่งการที่เราจะใช้งาน เอ เอฟ out เราจะต้องทำกล่อง Deviation Box ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาสัญญาณนะครับ ป้อนเข้าทาง Line Mic Input ของตัว ICOM สองพันสาม นั่นเองครับ ถึงเราถึงจะวัดค่า Deviation ตัว Peak Deviation ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อนะครับอ่าสมมติว่าผมถอดสายออกนะครับ ตอนนี้ผมถอดสายออกแล้วนะ เวลาเรากด พี ที ที เราก็จะได้แบบนี้นะครับ มันไม่สามารถอ่านความดัง total peak deviation ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันวิ่งอยู่ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม สี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะอ่านตัว total peak deviation ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมต่ออ่า เอ เอฟ out นะครับ ที่ผม setting เป็นโทน หนึ่งกิโลเฮิรตซ์หรือ หนึ่งพัน เฮิรตซ์อยู่นะครับ กด พี ที เราก็จะเห็นว่าตัว total peak deviation มันก็จะอ่านได้อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์หรือ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เอ่อเฮิรตซ์นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการอ่านค่าของตัว TX-TEST นะครับ อันนี้ก็เราเราก็ใช้หลักการนี้นะครับ ซึ่งก็จะทำการอ่านทั้งตัว frequency error เอง แล้วก็ค่า deviation แล้วก็กำลังส่งก็แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ เท่ากับ สามสิบหกจุดห้า ดี บี เอ็ม นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นสำหรับตัว CMU สองร้อย นะครับ ในโหมดของตัว RX-TEST กับ TX-TEST นะครับ เดี๋ยวในฟังก์ชันต่อไปก็จะมาเจาะลึกในการ setting ในโหมดอื่นๆนะครับ ซึ่งผมก็พยายามทำให้วิดีโอมันกระชับ เวลาดูถ้าเกิดว่ามันยาวมันก็จะ นำไปใช้งานมันก็จะยุ่งยากนะครับ กว่าจะถึง เรื่องที่เราจะดูแล้วก็เอาไปประกอบการใช้งานนะครับ ก็ทำให้มันสั้นๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอใน ต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ